สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมมาในช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ เรื่องราวการเสริมทัพ ผมบอกเลยนะว่าแฟนแมนยูต้องฟังละนะครับว่าความชัดเจนในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างไรนะครับ สื่อภายนอกเขาวิเคราะห์สโมสรว่าอย่างไรนะครับ บอร์ดบริหารถูกวิจารณ์ว่าอย่างไรบ้าง โซชา มีผลกระทบต่อ การที่ไม่เสริมทัพอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะ เรื่องราวของสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จัดให้กับแฟนแมนยูพิเศษนะครับ แต่ดีลที่มีโอกาสปิดได้นะ มี1ดีลเท่านั้นนะครับ ผมเอาแค่ว่าเท่านั้นเลยนะ ที่เหลือไม่อยากจะคาดหวังแล้วล่ะนะครับ แล้วมาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ เรื่องราวสำคัญในวันนี้ผมเริ่มต้นจากสิ่งที่แฟนแมนยูสนใจก่อน ก็คือการเสริมทัพอเล็กเทเลส ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อคืนนี้แฟนแมนยูเนาะผมไลฟ์สดหลังเที่ยงคืนเนาะก็เราได้คุยกันบ้างนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเรารู้แล้วเนาะ ว่าดีลของอเล็กเทเลสเนี่ยกับเงิน 18 ล้านปอนด์เนี่ย ไม่กี่วันจบแน่นะครับ เพราะว่าทางเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเขาบรรลุข้อตกลงไปหมดแล้วนะครับ สิ่งสำคัญนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องทำคือการลดช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลนะครับที่คว้าแชมป์ คือ ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าคันทาร่ามานะครับ แล้วก็ซิมิกัสมานะครับ ทีมโดยรวมอ่ะก็ยังไม่ลงตัวนะ 1 ตุลาคมนะครับ จะเล่นภายใต้แฟนบอลเชียร์กันนะครับ ก็ทีนี้แมนยูต้องซื้อคนละเพื่อลดช่องว่างตรงนี้นะครับ ในขณะที่คู่แข่งของแมนยูอ่ะอย่างสเปอร์อ่ะ เขาเสริมเบลอ่ะกับเป้าหมายของแมนยูก็คือเซลคิโอเลกิลอน เฮ้ยมันเป้าหมายของผมชัดๆอะแต่มันเซ็นเขาเซ็นไปอ่ะ มันหมายความว่ายังไงกับบอร์ดบริหารของ Manchester United เดี๋ยวมันจะอยู่ในประเด็นของข่าวต่อไปนะครับ ทีนี้การเซ็นสัญญาเหนือสิ่งอื่นใดนะครับแดนนี่ฟันเดอร์บีกเนี่ยเป็นดีลที่ประสบความสำเร็จ แต่ ยังไม่เพียงพอนะครับ และทีนี้ดีลของอเล็กเทเลสเนี่ย agree deal นะครับด้วยการเซ็นสัญญา 5 ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยปอโต้เนี่ยโอเค เนี่ยครับมันจบเลยคำว่าโอเคเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยปารีสที่เคยสนใจตอนนี้เขาก็ไม่แข่งละ ฉะนั้นดีลของอเล็กเทเลสนะครับผมบอกกับแฟนแมนยูได้เลยนะครับว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าดีลนี้ปิด นะครับ ก็ agree deal ไปแล้วอ่ะนะครับ แล้วก็ เงินที่แมนยูจะต้องจ่ายนะครับ 18.5 ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือว่าโอ้โห นิดเดียว มันจะแพงตรงไหนเนี่ยเงินแค่นี้นะครับ แล้วก็แต่ผมไม่มีนะ แล้วก็ แฟนๆนะครับ ตอนนี้ เซ็นอเล็กเทเลสได้เขาก็ยังเรียกร้องให้เอ็ดวูดเวิร์ดลาออกรวมถึงตระกูลเกรเซอร์ด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับดีลของอเล็กเทเลสนะครับน่าจะจบได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2กันนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวของแจ็คกิริสนะครับก็วันนี้แกเรตเบลลี่นะเขาออกมาชื่นชมแจ็คเลยว่าเฮ้ย นายแน่มากเลยนะที่กล้าปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับรวมถึงแกเรตเบลลี่นะว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะกับการปฏิเสธการเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือแกเรตเบลลี่เนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อ ตรงที่ว่าเขาดีใจนะ ที่เขายังคงแจ็คพูดถึงแจ็คอะ ยังคงมีความจงรักภักดีกับสโมสรแอสตันวิลล่า แจ็คไม่ใช่นักเตะธรรมดาของทีมแต่แจ็คคือกัปตันทีมแจ็คคือผู้นำนะครับ แล้วก็มีไม่กี่คนในโลกนี้ ที่จะกล้าปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรใหญ่ระดับโลกนะครับ ตามรายงานจาก Daily Star นะครับรวมถึง BT Sport ด้วยว่า แจ็คเองเนี่ย มีความกล้าหาญมากเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะเขากล้าหาญตรงที่ว่าเขาอ่ะอยากไปอยู่กับแมนยูไง แต่เขากล้าปฏิเสธแมนยูนะครับมันมีหลายเหตุผลเนาะในยุคนี้เนี่ยที่กล้าปฏิเสธแมนยูเพราะว่าหนึ่ง ภาพโดยรวมของแมนยูเนี่ย ตั้งแต่โค้ชผู้บริหารแล้วก็นักเตะที่มีอยู่ในตอนนี้ ไม่สามารถลุ้นแชมป์ได้ ผมใช้คำนี้ก็ไม่ต้องไปโกรธผมนะเพราะว่าผมพูดตรงๆนะครับเพราะมันยังไม่ลุ้นแชมป์ไม่ได้นะเพราะว่าทีมต้องเสริมอีกอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแจ็คเนี่ย ต้องการที่จะอยู่กับแอสตันวิลล่าต่อไปแต่ว่าเขาไม่ได้ปิดอนาคตการย้ายทีมนะครับเขาถ้าเขาอยากย้ายมาอยู่กับแมนยูอะยังไงก็มาอยู่กับแมนยูเพราะว่า ใจมันมาแล้วอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของแจ็คเนี่ยก็จะอยู่กับแอสตันวิลล่าเพราะต่อสัญญาแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดาร์เรนเฟลเชอร์บ้างนะครับคือเอาละ เข้าสู่การวิจารณ์นะเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเรื่องของเอเย่นในเรื่องของ ความเชื่อมโยงกับนักเตะทั่วโลกนะครับคือเฟลเชอร์บอกนะว่านักเตะทั่วโลกเนี่ยเชื่อมโยงกับแมนยูและใครก็อยากมาอยู่กับแมนยูเพราะแมนยูมีเงินซื้อแต่สถานการณ์จริงอ่ะความไว้วางใจในบอร์ดบริหารน่ะกับเงินที่ซื้อนักเตะจริงๆแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เอเย่นทุกคนจะไปหวังอย่างนั้นนะครับก็คือ ตกเป็นข่าวเยอะแต่ไม่ซื้อใครเลย นะครับก็จะซื้อดีลที่แบบว่าเอ้ยเอาละฉันจะซื้อแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องลองดูต่อไปเนาะว่าจะยังไงกันต่อนะครับเฟชเชอร์พูดกันแบบตรงไปตรงมาว่า แมนยูเนี่ย คือตรงๆเลยนะ คือซื้อคนยากมากแล้วก็ช้ามากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอุเรกุนาโซชา ถ้าใครฟังโซชาพูดกับสีหน้านะ แค่สีหน้าเราก็เข้าใจแล้วว่าอุเรกุนาโซชาเนี่ยผิดหวังกับเอ็ดวูดเวิร์ดมากนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับอุเรกุนาโซชาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบหน้าตาเจือยๆอะนะครับคือแบบ คือโซชาพูดในงานแถลงการก่อนที่แมนยูจะแข่งว่าดูเหมือนว่านะครับเราต้องดิ้นรน คำว่าดิ้นรนในที่นี้เนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าตกชั้นนะครับแต่ว่า แฟนบอลเนี่ยเขาไม่ได้หวังว่าแมนยูจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่เราได้แดนนี่ฟันเดอร์บีกอะ คนเดียว ทั้งที่ตำแหน่งเนี่ยต้องเสริมอีกเพียบเลยนะครับก็นี่แหละสิ่งที่โซชาเนี่ยคือเขาก็ขอร้องนะบางเรื่องอะอย่างถ้าเมื่อคืนนี้ใครฟังไอ้เราไปดูนะครับสรุปข่าวการย้ายทีมอ่ะผมจะพูดเรื่องของซานโชอยู่ช่วงหนึ่งว่า โซชาขอกับสื่อเลยว่าอย่าถามถึงซานโชเลยนะครับในดีลของซานโชเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ความหมายของโซชานะแล้วก็โซชาเองก็บอกนะครับว่า ดีลนี้มันเกิดขึ้นได้ยากนะครับ ก็พูดแบบหน้าเจือนๆนะครับก็ตามนี้นะครับเสริมได้ตามศักยภาพอีกไม่กี่วันได้อเล็กเทเลสมาก็ น่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแฟนๆนะครับคือมันเป็นเรื่องของ Twitter เนาะ Twitter ที่สร้างปลอมขึ้นมานะครับการสร้าง Twitter ปลอมขึ้นมาเนี่ยมันผิดอยู่แล้วนะ ทีนี้เนี่ย Twitter เหล่านี้ที่สื่อพูดไว้ในวันนี้ก็คือการที่บอกว่าเซ็นสัญญากับคนนั้นคนนี้ความหมายนะครับ คือจริงๆแล้วแมนยูเนี่ยไม่ได้เซ็นหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นข่าวที่แบบว่าทำให้สโมสรเนี่ยเกิดความแบบว่าไงอะไม่แน่ใจนะครับคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อคนนี้แต่ทำให้ข่าวบอกว่าซื้อล่ะนะครับนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากสำหรับผมคิดว่ามันไม่ยากเลยนะถ้าเราจะซื้อใครอะนะครับก็ official ไปเลยว่าซื้อคนนี้เอาแค่นี้เอาไหนก็เอาจ่ายอะจะเอาคนนี้โอเคเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยแมนยูนี่คือเหมือนกับพลิกไปพลิกมา คือในสื่อเนี่ยเขาเริ่มวิจารณ์นะว่าเนี่ย ทวิตเตอร์ปลอมก็มีอะไรก็มีแต่ Manchester United ไม่ได้จัดการในเรื่องตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยวันนี้ที่ผมบอกอะวิจารณ์ทุกเรื่องเลยนะครับสื่อนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปาโลฟอนเซกากันนะครับตอนผู้บริหารของ โรม่านะครับเรื่องราวของคริสมอลลิงเนี่ย โอ้40 รอบแล้วมั้งยื่นข้อเสนอนะครับไม่จบนะครับวันนี้ แมนยูนะครับฟาบิโอโรมาโน่นะครับกู รูชื่อดังนะครับซูเปอร์เอเจนี่ครับเขาได้พูดถึงฟอนเซกานะครับว่า เรื่องราวของคริสเนี่ย คือจะอยู่กับแมนยูต่อในช่วงนี้แต่ว่า ล่าสุดผลักดันให้ขายให้กับอินเตอร์มิลาน สั้นๆเลยนะ ผลักดันขายคริส สมอลลิงให้กับอินเตอร์มิลานเนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดีกว่านะครับก็เงินด้วยนะเงินด้วยแล้วก็โอกาสที่คริสจะไปอยู่กับอินเตอร์อะผมมองภาพไม่ออกอะ เพราะว่าอะไรเพราะคริสมันเป็นภาพของโรม่านึกออกไหมครับเปิดตัวเสื้อหมายเลข6กับโรม่าด้วยนะ แต่ไปอยู่กับอินเตอร์มันยังไงอยู่เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมพูดคร่าวๆนะครับพูดคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูดีลที่มัน official ผมจะย้ำทุกครั้งเลยว่าต้องดูดีล official นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของความพร้อมนะครับโอ้โห พูดถึงความพร้อมนี่จะให้ผมพูดอีกรอบไหมมาถึงขนาดนี้เนาะอ่ะพูดอีกรอบก็ได้นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับก็แมนยูจะเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับเป็นเกมไม่ง่ายนะครับก็ในสื่อต่างประเทศเนี่ยผม มีการพูดถึงประสิทธิภาพนะ ประสิทธิภาพที่คริสตัลพาเลซเสริมทัพกับแมนยูเสริมทัพแล้วก็ในค่ำคืนนี้เนี่ย ล่าสุดนะครับลุคชอไม่น่าจะได้ลงพ็อกบาก็เช่นกันผมบอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องของสภาพความฟิตที่เกิดจากการหายจากไวรัสโคโรนาเนี่ยมันต้องมีระดับความฟิตที่กลับมาได้นะครับคือหายจริงอ่ะซ้อมจริงอ่ะแต่ระดับความฟิตไม่ได้นะครับอาจจะพลาดการลงสนามในสื่อบอกไว้อย่างนี้นะครับลุคชอกับพ็อกบานะครับ ส่วนที่ต้องเสี่ยง ผู้รักษาประตู เอาใคร ในสื่อต่างประเทศเชียร์ ดีนเฮนเดอร์สันเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ แมตช์แรกเนี่ยเอาดีเลยนะครับ เปิดตัวด้วยดีเลยนะครับ ก็ ต้องรอดูผลงานของดีนเนาะเพราะดีนเนี่ย ได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ได้แต่เดเคอาจะยอมเหรอ เพราะว่าเขาต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยต้องการันตี ตำแหน่งตัวจริงให้นะครับไม่ให้ลงเป็นตัวจริงก็ไม่ได้นะครับแต่ในสื่อต่างประเทศ คิดไว้ว่าดีนเฮนเดอร์สันจะเป็นผู้รักษาประตูในค่ำคืนนี้นะครับส่วนการทำนายผลผมจำได้เมื่อวานนี้ถ้ากลับไปดูคลิปของแมนยูนะครับ ผมทำไปให้แล้ว11เพื่อนตัวจริงนะครับกลับไปดูย้อนดูนะครับก็ การทำนายผลการแข่งขันคู่นี้นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศทำนายผลไว้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซได้2-1นะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาสั้นๆเนาะ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวทีนี้จะเป็นเรื่องราวของนักเตะแล้วนะครับผมทำบทวิเคราะห์เพิ่มให้นะครับแปลผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะสนใจเนาะในเรื่องราวของซานโชเชิงลึกๆที่มันมีเพิ่มขึ้นมากกว่าเนื้อข่าว ผมอธิบายอย่างนี้ครับก็คือข่าวของซานโชนักเตะบางคนน่ะ มันมีสื่อที่พูดแค่กลางๆต้นๆน่ะว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับบางครั้งเองเนี่ย แฟนแมนยูเนี่ยเขาก็มองนะว่าเฮ้ยถ้าเราได้รู้รายละเอียดลึกๆบ้างอย่างที่เราไม่เคยรู้มันก็ดีนะครับวันนี้ผมลองทำเลยนะครับแล้วก็เล่าไปเลยนะครับว่า เรื่องราวของซานโชนะครับในวันนี้เนี่ย ในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาคาดการณ์กันไว้แล้วนะครับว่ายังไงก็ไม่ได้แต่ในทางกลับกันเนี่ย สื่อบางสื่อก็เขียนไว้ว่า ซานโชเนี่ยอาจจะมาในวินาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายต่างหากนะไม่ใช่วินาทีสุดท้ายแมนยูจะได้เจอซานโชเนื่องจากถูกบังคับ ให้ยอมรับข้อเสนอนี้ คือความหมายคือแมนยูยื่นเต็ม ซานโชบังคับให้ดอร์ทมุนด์ย้าย รับข้อเสนอนี้ แล้วก็ย้ายนะครับ แต่มันเป็นไปได้ไหมในฝั่งของสื่อต่างประเทศพูดไว้ว่า ในกรณีที่แมนยูจะทุ่มระดับ108ล้านปอนด์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแบบพูดตรงๆนะ แต่ถ้าบังคับจ่ายงวดแรก60ล้านปอนด์ก่อนแล้วก็จ่ายงวดที่2อีก60ล้านปอนด์น่ะ ดีลนี้ได้ครับ มันเป็นทางออกในนาทีสุดท้ายครับที่จะเกิดขึ้นกับดีลของเจดอนซานโชนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย เงิน18ล้านปอนด์กับการเซ็นสัญญากับอเล็กเทเลส ยังช้ามากเลย กับเงิน60ล้านปอนด์มันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับก็คือนี่ไงครับเหตุและผลเนาะดีลของซานโชเนี่ยที่เขาคุยกันอยู่ตอนเนี้ยคือในสื่อต่างประเทศก็อย่างที่ผมสรุปไปนะครับไม่น่าได้ซานโช แต่ใช้คำว่านาทีสุดท้ายอ่ะ2งวด2ก้อนจบเลย60 60นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของซานโชที่เป็น มหากาพย์นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิสมาลาซานะครับอิสมาลาซาเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับ ล่าสุดลิเวอร์พูลเป็นข่าวว่าจะต้องทุ่มเงินประมาณ50ล้านปอนด์เลยนะถึงจะได้อิสมาลาซา แต่ในทางกลับกันนะครับแมนยูไม่ได้ซันโชนะ <coughs> มีปัญหา มามองที่ซานะครับซาตอบโจทย์ได้นะครับในราคาประมาณในสื่อบอกไว้30 40ถึง50นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลเหรอใช่ไหมอาร์เซนอลเอ๊ะไม่เหมือนจะไม่เกี่ยวเลยนะทำไมสื่อพูดไว้ว่านะครับก็เอาง่ายๆเลยวัตฟอร์ดต้องการเงินอย่างน้อยอ่ะ40ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับอิสมาลาซานะครับ แต่ปรากฏว่า ลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่จะต้องการซาด้วยนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ผมตามข่าวนิดนึงนะว่าซาเนี่ย จบที่50ล้านปอนด์ครับ ใครจะเซ็นซาต้อง50ล้านปอนด์ทีนี้เนี่ยแมนยูไม่ได้ยื่นอะไรเลยนะครับ แค่ตกเป็นข่าวว่าจะเอาซาด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยคำถามสำคัญถ้าปิดดีลของอเล็กเทเลสแล้วเนี่ยเวลาในตลาดนักเตะ ถึง5ตุลาคมมีเวลานะ ถ้าจะคิดทำอะไรก็ซาเนี่ยมีโอกาสได้เหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นข่าวของลิเวอร์พูลไปส่วนของแมนยูเนี่ยแน่นอนครับดีลที่พลาดไปอย่างเบลของเซลคิโอเลกิรอนเนี่ยก็ขอให้มันผ่านไปนะครับก็เอาซาให้ได้แล้วกันนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของแดนนี่ฟันเดอบิกนะครับเป็นประเด็นสำคัญอีกเหมือนกันนะครับว่าความคล้ายคลึงกับไบรอันร็อบสันเนี่ย คือแฟนแมนยูนะผมเชื่อว่านะความสำเร็จในอดีตตอนนี้มันนึกถึงได้นะแต่ความเป็นจริงอ่ะการที่จะใช้แดนนี่ฟันเดอบิกแบกภาระคนเดียวเนี่ยไม่ไหวนะผมว่าไม่ไหวเพราะอะไรเพราะเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะครับแต่ว่า เขาเชื่อกันว่านะโซชาเนี่ยมีฟันเดอบิกมาเนี่ยเล่นกับบูโน่เล่นกับพ็อกบาเนี่ยอย่างน้อยเขาก็มีสไตล์คล้ายคลึงกับไบรอันร็อบสันนะครับที่เขาเรียกว่า คนที่เดอะแบกอะนะครับ แต่เรายังไม่เห็นฟอร์มวันนี้เราจะได้เห็นฟอร์มเขาแบบจริงๆละในการแข่งขันจริงนะครับ ในส่วนของบูโน่นี่ตอบโจทย์ได้ แต่วันนี้ ไม่มีพ็อกบาฉะนั้นถ้าเดอะบีกเล่นกับบูโน่จะเป็นยังไงนะครับซึ่ง โซชาต้องคิดหนักแหละนะครับ ก็ทีนี้ สื่อบอก รูปแบบเดียวกันเป๊ะ เฮ้ย แบบอะไรแล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ย คือรูปแบบของบูโน่กับเดอะบีกอะ ตำแหน่งสไตล์การเล่นนะคล้ายกันนั่นก็หมายความว่า มันน่าจะปรับตัวกันง่ายครับเนี่ยครับวันนี้รู้ ดูเลยนะครับวันนี้รู้เลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นสำคัญเลยนะ ประเด็นของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับวันนี้ ESPN จัดให้นะครับ เรื่องราวของการเซ็นสัญญานักเตะตลอดซัมเมอร์นะครับ เขาใช้คำว่าสโมสรที่ ใครก็ตาม ที่แมนยูสนใจจะไม่ได้ นะครับคือโซชาเนี่ย ต้องพลาดกับดีลหลายๆดีลนะครับ ตอนนี้เขาหงุดหงิดมากโซชาเนี่ยที่บทสัมภาษณ์เมื่อกี้นะครับ ทีนี้ ESPN พูดถึงเอ็ดเลยว่า คุณตลกกับผมเหรออะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะครับที่ Manchester United สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลของตัวเอง เนี่ยใช้คำนี้เลยนะ แฟนบอลบอกกับคุณไปแล้วรวมถึงโค้ชโซชาก็ออกมาหงุดหงิดแล้ว มันไม่ใช่ข่าวปลอมกับ นักเตะที่ต้องการเสริมทัพ คือโซชาได้บอกไปแล้วว่า แมนยูต้องการใคร แต่เอ็ดไม่สามารถที่จะซื้อมาได้ นี่คือหน้าที่ใครหน้าที่มัน ทีนี้นักข่าวนะครับก็ยังบอกอีกนะครับว่าคนนี้นะครับจูเลียน จูเลียนเลอลองเหรอเนี่ยภาษาฝรั่งเศสอีกแล้วเดี๋ยวผมอ่านผิดอีกนะครับเมื่อคืนนี้ขอบคุณแฟน YouTube ชาวนอร์เวย์คนที่อยู่นอร์เวย์ด้วยนะครับที่อ่านออกเสียงให้ผมนะผมขอบคุณมาด้วยขอบคุณในคลิปนี้แหละนะครับก็ ทีนี้เนี่ยเราไปหวังกับบรูโน่เฟอร์นันเดสในค่ำคืนนี้อย่างเดียวเลยกับเฟรนี่ฟันเดบิกว่าจะโชว์ฟอร์มอย่างไรแต่ว่าทีนี้เนี่ย พูดถึงดีลที่เอสพลาดนะครับอย่างเอลิงฮาลันเนี่ยโห น่าเสียดายสุดๆเลยนะครับใครก็เสียดายเนาะแต่ผ่านไปละ แต่ดีลที่ยังสามารถเกิดขึ้นได้อย่างซานโช นี่ที่ผมบอกไปวิเคราะห์ข่าวเมื่อกี้ครับ คือต้องจ่ายเต็มนะแต่ขอ2ก้อน จบเหมือนกันนะครับดอร์ทมุนด์เขารออยู่นะแต่ว่า บอร์ดบริหารในชุดนี้ของ ESPN วิเคราะห์ไว้ว่า คือต้องยกชุดอะ ไม่เอาแล้วนะครับไม่น่าจะเอาอีกแล้วนะครับก็ เมื่อวานนี้ ข่าวที่แล้วเนาะ มหาเศรษฐีรัสเซียนะครับก็เดี๋ยวรอหน่อยรอไปเรื่อยๆนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าประธานสโมสรไม่ขายใครก็ซื้อไม่ได้เพราะว่า มันเป็นเรื่องของธุรกิจอะเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตรงๆเลยว่า เอ็ดเวิร์ดสอบตกนะครับแล้วก็อยู่กันแบบยากๆไปเลยแหละนะครับผิดใจกันไปแล้วประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ3ดีลนะครับที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นในการย้ายทีมของแมนยู ในช่วงตลาดที่เหลือนะครับเทเลสนะครับ 18.5 ล้านปอนด์นี่ผมจะไม่พูดละ แต่ทีนี้การเสริมตัวรุกนะครับที่เป็นข่าวอยู่3คน น่าจะได้ไหม ดักลาสคอสตา อีวานปาเรซิสนะครับแล้วก็ คิงซี่โกมองนะครับก็อันนี้3คนนี้ โกมองตัดนะผมตัดเลยเพราะว่า บาเยิร์นมิวนิกเปิดฤดูกาลไปแล้วว่าใครจะมาขายแล้วตอนนี้นะครับคอสตานี่ขายได้ปาเรซิสขายได้ ทีนี้เนี่ยแมนยูอ่ะ จะเซ็นจริงหรือเปล่า นี่แหละคือหมายคำถาม ขนาดเบลอ่ะ เขาจ่ายค่าเหนื่อยครึ่งนึงยังไม่เซ็นเลยนะครับ คือในก้อนของสเปอร์ผมต้องทำข่าวให้สเปอร์ด้วยสิแต่วันนี้ขอทำข่าวแมนยูก่อนสเปอร์จ่ายไปนะครับก้อนเดียว20ล้านปอนด์เป็นของเซลคิโอ เลกิลอน เบลอ่ะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในนั้นไหม แต่เขาจ่ายแค่นี้ได้2คนนะครับ ทำธุรกิจยอดเยี่ยมนะครับส่วนซื้อภายหลังเท่าไหร่ผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่าเขาได้นักเตะมาเสริม2คนที่น่ากลัวมากสเปอร์นะ ก็ตามนี้นะครับบริสิทธิ์กับดักลาสคอสตาแล้วก็คิงซี่โกมองนะครับก็น่าจะ มีโอกาสมาอยู่กับแมนยูได้ตามข่าวประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเจมส์การ์ดเนอร์นะครับเจมส์การ์ดเนอร์นี่ผมไม่เคยอ่านประวัติเลยนะเป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษนะครับอายุ 19 ปีนะครับเล่นตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อหมายเลข 37 ให้กับแมนยูนะครับสูง 178 เซนติเมตร ทีนี้เนี่ยเจมส์การ์ดเนอร์เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีอนาคตกับแมนยูนะครับเขาจะถูกปล่อยให้ ไปเล่นให้กับวัตฟอร์ดนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยวัตฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนชิพการลงสนามของเจมส์การ์ดเนอร์นี่จะได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้น ก็จะมีโอกาสพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับสิ่งที่แมนยูหวังจากเจมส์การ์ดเนอร์คือพรสวรรค์ที่มีอยู่นะครับและจะพัฒนาพรสวรรค์ของนักเตะคนนี้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมไปอยู่กับวัตฟอร์ดจะสวมเสื้อหมายเลข 16 นะครับและจะไปเยือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในวันนี้ ในสื่อบอกไว้นะครับแล้วก็ การ์ดเนอร์เล่นให้กับแมนยูครั้งแรกนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 ในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันไว้ว่าเจมส์การ์ดเนอร์จะเป็นไมเคิลคาริกคนต่อไปนะครับแล้วก็เป็นนักเตะเยาวชนที่เล่นบอลง่ายๆผ่านบอลง่ายๆนะครับแต่ รับความกดดันไหวหรือเปล่าเมื่อเจอเกมการแข่งขันระดับสูงอันนี้อยู่ที่ประสบการณ์การลงสนามนะครับก็ตามนี้นะครับเจมส์การ์ดเนอร์จะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ขออภัยครับจะไปอยู่กับวัตฟอร์ดนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูนะครับหมดแล้วนะครับข่าว ละเอียดยิบนะครับวันนี้ผมเอาแบบวิเคราะห์ให้นะครับก็จัดให้เป็นพิเศษ หลังจากงานที่มันเบาลงนะผมมีเวลาทำข่าวมากขึ้นผมรู้สึกว่า happy นะผมเห็นคนมาอ่านข่าวผมบ้าง คอมเมนต์ดีๆบ้างนะครับยิ่งแนะนำตัวชื่อนักเตะยิ่งดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะภาษานอร์เวย์นะผมขอบคุณหลายๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ